สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถสวยยุค 90 กันอีกแล้ว Toyota Mighty X นะครับ ตัวรถเป็นสีดำ สีสภาพถือว่ายังคงสมบูรณ์นะครับ สีเดิมบางโรงงานสภาพ ก็ตามการใช้งานเลยนะครับ สภาพภายในเดิมๆนะครับ รถไม่ได้ทำความสะอาดภายในทีนะครับ แต่สภาพยังคงสวยอุปกรณ์ใช้งานได้ครบหมด ฝาท้ายสวยมากนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยจมน้ำนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆโรงงานนะครับ มีเยิ้มบ้างนะครับ ขายในราคา 58,000 บาทนะครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดจะอยู่ด้านล่างคลิปเบอร์โทรก็จะอยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ก่อนซื้อขายทุกครั้งควรตรวจสอบเอกสารป้องกันมิจฉาชีพหรือรถผิดกฎหมายนะครับ ห้ามโอนมัดจำก่อนได้เห็นรถหรือติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ มิจฉาชีพเยอะมากนะครับ เรารู้หน้าไม่รู้ใจนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ หรือพี่คนไหนอยากได้รถรุ่นอะไรลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ขอบคุณครับ